ชื่อของตัวอนุสัญญาก็บอกแล้วว่าการทำงานบนเรือประมง เพราะฉะนั้นเขาก็เน้นที่คนทำงานคือตัวแรงงานประมงนะฮะในเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วอนุสัญญานี้ต้องถือด้วยว่าเขาตั้งใจจะคุ้มครองแรงงานมากเลย เพราะเรื่องหลักๆที่เขาจะพูดเนี่ยมีสองเรื่องกับเรื่องเรือกับเรื่องคน ในส่วนที่ว่าด้วยเรื่องเรือเนี่ยเขาก็พูดในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคน เช่น เรือมันควรจะมีส้วมนะ เรือควรจะมีที่นอนที่ดีพอมีอุปกรณ์ต่างๆให้ใช้ เช่นอาหารน้ำดื่ม หรือว่ามีเครื่องปฐมพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องที่เกี่ยวกับคนโดยตรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าค่าจ้างต้องได้ยังไงชั่วโมงทำงานเป็นยังไงได้พักแค่ไหนคนจะทำงานควรจะอายุเท่าไหร่เหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เพื่อจะทำให้คนที่มาทำงานบนเรือประมงเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดกฎกระทรวงคุ้มครองแรงงานในประมงทะเลสองห้าห้าเจ็ดกับพระราชกำหนดประมงสองห้าห้าแปด สองฉบับเนี่ยเนื้อหามันไม่ต่างอะไรกับ C หนึ่งแปดแปด เลยมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าที่แรกมาเราก็บอกว่าเป็นของรัฐไทยใช่ไหมก็บังคับใช้กันไปแต่พอบอกว่าอันนี้เป็นของ ไอ แอล โอ แล้วจะมาใช้เนี่ยความรู้สึกต้านก็มีเยอะแล้ว C หนึ่งแปดแปด เนี่ยข้อเรียกร้องเกี่ยวกับเรื่องโครงสร้างเรือและเงื่อนไขเกี่ยวกับสิ่งต่างๆในเรือเนี่ยมันไปตกอยู่กับเรือใหญ่สามร้อยตันกรอสซึ่งเป็นเรือนอกน่านน้ำเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรือประมงพาณิชย์ที่ไม่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ยไม่อยู่ในข่ายสำหรับเรือเดินแต่ถ้าจะมีเรือใหม่อ่ะต้องสามร้อยตันกรอสขึ้นไปถึงจะต้องเป็นสเปคตามนี้เป๊ะๆๆจะเรื่องมีส้วมเรื่องอะไรนะเขาก็บอกว่ามันจะเริ่มบังคับใช้จริงๆน่ะต้นปีหกสามต้นปีหกสามคือปีหน้านะพอเราลงนามไปเมื่อมกราหกสอง หกสามเนี่ยมันถึงจะเริ่มว่าเป็นยังไงบ้างเขาก็มีเวลาเพียงพอที่จะจัดจัดให้มันถูกต้องแต่มันก็มีตัวแทนประมงอื่นๆที่เขาอาจจะไม่ได้มาเข้าประชาพิจารณ์โดยตรงด้วยตัวเองเขาก็คิดว่ามีบางส่วนที่เขาจะโดนผลกระทบแต่จะเห็นได้ว่าประมงพื้นบ้านไม่มาเลยเพราะประมงพื้นบ้านเขาสบายๆเขาไม่ได้โดนอะไรเหล่านี้ด้วยอยู่แล้วก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าหนึ่งสะสางของเราเองอันที่สองก็คือมุ่งสู่อนาคตสิเราต้องการประมงที่ยั่งยืนเพื่ออะไรเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนทั้งของประเทศไทยและของโลกของภูมิภาค เราจะเป็นประธานอาเซียนน่ะเราจะมาเป็นเด็กเกเรอยู่หลังห้องได้ยังไงเขาให้เป็นหัวหน้าห้อง
แน่นอนครับเป็นเรื่องเศรษฐกิจครับเพราะว่าเรื่องของปลาที่ขายได้นะครับ นะครับ ก็ผมคิดว่า จะได้รับผลลัพธ์กลับมาอย่างผู้ประกอบการแน่นอนนะครับ เพราะว่าเรามีปลาที่ประมงส่งไปขายทั่วโลกอยู่ที่ประมาณสองแสนล้านบาทนะครับงั้นก็ผลลัพธ์นี้คือจะกลับมาอย่างพี่น้องที่เป็นผู้ประกอบการประมงนะครับ รวมทั้งวันนี้เราขาดแคลนแรงงานประมง ห้าหมื่นคนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากแรงงานที่ทรหดมากอะแรงงานก็จะลงเรือไปทำงานให้นะครับ เพราะว่ารับการคุ้มครองจากกฎหมายนี้ครับ